ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามร้อยเอ็ดครับแล้วก็วุฒิชัยอะไรกับร้อยเอ็ดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้กับวันแรกนะที่เราเปิดร้านครับอ่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่โอเคร้านเปิดเรียบร้อยนะเตรียมรถรอลูกค้าครับผมแล้วก็วันนี้จะมาชี้แจงอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะมาอย่างอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่สั่งจองซาเล้งเข้ามานะฮะครับแล้วก็รถพ่วงข้างครับขอบคุณพี่ชายครับอยู่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะฮะหนึ่งคันนะฮะปิดการขายดีมซูเปอร์คัพดีมสตาร์ทมือหนึ่งคันนะฮะ พร้อมติดซาเล้งพ่วงข้างสีดำครับเดี๋ยววันนี้ เราจะติดตั้งครับผมแล้วก็ใส่ล้อแม็กให้สามทางนะแถมล้อแม็กไปเลยนะฮะ อ่ะตัวนี้ประเด็นที่หนึ่งนะเรื่องที่สองก็คือผมไม่ได้ทำคลิปมานาน ก็อยู่ประมาณ เกือบสิบวันก็ได้เพราะว่าเราออกงานตั้งแต่วันที่เก้านะฮะเก้าเมษาครับผม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกครับผมสิบเจ็ดครับผมครับแล้วก็ได้รีแลกซ์พักอยู่สองวันก็คือสิบแปด สิบเก้า หรือว่าสิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้แหละครับ สองสามวันครับผมแต่ว่ายังไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะก็เลยในเมื่อถึงเวลาเปิดร้านเราก็ต้องเปิดครับผมวันนี้ เราก็จะส่งอีกหลายคันนะแล้วก็ตอบแชทตอบไลน์ เคลียร์เรื่องทะเบียนให้ เอฟ ซี ลูกค้าครับผมแล้วก็ที่เหตุผลที่ล่าช้าก็คือ รถแห่ของเรานะได้โดนชนข้างมาผมก็เลยต้องเหลือเคลียร์เรื่องรถแห่ เคลียร์เรื่องอ่าต่างๆค่าแรงลูกน้องประมาณนี้หลายๆเรื่องอยู่ที่ยังไม่สามารถที่จะ อ่า คุยกับท่านได้หรือตอบแชทท่านได้บางครั้งก็เลยขอครับขอเรื่องเวลาครับผมแล้วก็ขอให้อ่าเวลากับตัวผมด้วยนะนี่รถก็เก็บกระดังโอเคครับผมมาครบนะฮะมามาดูนี่ วันนี้ก็จะจัดส่งเวฟนิวหนึ่งคันนะเดี๋ยวเรากำลังเก็บงานให้ครับผมส่วนคันนี้ไม่ต้องถามซื้อนะตัวนี้เป็น เค อาร์ ครับผม เค อาร์ ของลูกค้าเอามาเช็คครับหลังเอ่อตอนสงกรานต์แต่ว่าสงกรานต์เราไม่ได้เปิดร้านครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ไม่ต้องถามซื้อนะว่าไม่ใช่รถผม ครับคันนี้ก็ปิดการขายเรียบร้อยนะเป็นดีมนะสตาร์ทมือ สตาร์ทมือไม่ต้องอ่าสตาร์ทขายุ่งยากครับหรือว่าสองระบบก็ได้วันไหนแบตหมดแบตเตอรี่หมดเราสตาร์ทขาก็ได้นะเนี่ย จบครับเดี๋ยวเราติดพ่วงข้างให้พี่สาว มาซื้อกับพี่ชายอยู่ที่จตุครับติดซาเล้งพ่วงข้างสีดำล้อแม็กสามทางนะฮะส่วนคันนี้ก็ยังว่างอยู่ถ้าไหนสนใจก็สามารถปิดได้ ครับแล้วอีกหลายๆคันนะหลายๆคันเราก็ เพิ่งเริ่มงานมาแรก พูดง่ายก็ไม่รู้จะ จับหัวชนปลายยังไงนะเดี๋ยวมาดูนี่ รถของเราก็มีในสต็อกก็เหลือเลอะอยู่ฮะประมาณ สี่ถึงห้า คัน หก คันอยู่ครับ เป็นเวฟท้ายแหลม เวฟตูดเป็ด อ่าเวฟอ่า นิวเวฟตูดเป็ด เวฟตัวเก่า เวฟร้อยสิบคาบู ตามที่หลายๆท่านอยากได้นะ แล้วเทน่าเดี๋ยวผมบิวให้ แล้วก็ของป้าป๋าอยู่ที่สุรินทร์นะ ของ ป๋าอะไรละลืม เดี๋ยวผมวันนี้จะประกอบชุดสีให้ แล้วก็พร้อมติดตั้งซาเล้งแล้วก็จะส่งให้ท่านนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าท่านโอนตังมาแล้วไม่ได้สินค้านะฮะ เพราะว่าเราเพิ่งเปิดร้านวันนี้นะครับผม อ่ะ นี่รถเราก็พอมีพอสมควรนะ ครับ เลือกได้เลยจะเอาตูดแหลมตูดเป็ด ตูดตู้ร้อยสิบคาบู อะไรก็ว่ากันไปนะ ส่วนเรื่องจัดส่งเป็นหน้าที่ของเราครับผมเพิ่งเปิดร้านวันนี้วันแรกนะ มาทางนั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้ผมจะขอตัวอ่าเคลียร์เรื่องเต็มคู่มือ เคลียร์เรื่องรถจัดส่งให้ลูกค้าก่อนครับผมแล้วก็ โทรถามอาการของคนไข้หรือว่าคนเจ็บที่คู่กรณีของผมที่ชนรถแห่ผมนะครับขอก่อนนะฮะฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะฮะอุดหนุนมาเลย เดี๋ยวเราจะส่งให้นะครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ